สัญญาอยากได้อะไรลูก ไอศครีม นางชอบไอศครีม ความสุขของเด็กๆก็คือได้กินขนมหวาน ได้กินของเย็นๆ ได้กินอะไรที่ชอบหวานช็อกโกแลตนม <laughs> ทำไมอ่ะ อร่อยเหรอลูก พูดนะ
And what about the weather here, Sonya? Good?
วันนี้อากาศร้อนค่ะ เราก็เลยออกมานั่งเล่นที่สวนสาธารณะนอกบ้าน ทำให้อากาศสดชื่นค่ะ สดชื่นมากค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะ อยู่บ้านมันร้อน สัญญาชอบกินไอติมมากนั่นแหละเด็กอ้วน <laughs> ถ้าไล่นกขึ้น ไล่นกว่ายังไงนะ How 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 you scare them ปุ๊
In Argentina.
Okay, they fly away.
สวนเขาแต่งไว้สวยดีค่ะเนี่ย สวนสวยดี ไม้เยอะหลายพันค่ะ ดอกนี้ก็สวย แต่ไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกนี้ก็สวยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน ข้างในเป็นโรงแรมค่ะ ตรงที่ซอนย่านั่งอยู่กับพ่อนี่ก็จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพู สวยนะคะ หอมด้วย นั่งอยู่ตรงนี้หอมเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มดอกไม้ทางเดินดอกไม้ก่อนขึ้นไปโรงแรมค่ะ นะคะ เขาก็ไม่ได้จัดอะไรมากมายแต่ว่ามันก็มีกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์นะเนาะ หอมค่ะ หอม นี่ ดอกกุหลาบสีขาวหอม นั่นนะคะโรงแรม คาร์ริงตัน โอ้ดอกกุหลาบ ดอกใหญ่สด หอมมาก ดูค่ะ ตรงนี้เป็นซุ้มดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ย ดอกกุหลาบ สีต่างๆ อันเนี้ยคล้ายๆกับดอกลักบี้เนาะ อุ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ไม่มั่นใจ มาแล้วตามแม่มาแล้ว Melt melt already melt.
You like here, baby?
Yes. ละลายหมดแล้วลูก Come back ลูก
Mom, come with me. I take it inside.
ไม่ไม่ลูกเขาไม่ให้เข้าไปตรงนั้นนะออกมา ข้ามตรงตรงเดินออกไปนั่นก็จะเป็นคาทูมบ้าค่ะ สถานีคาทูมบ้าอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ สัญญาชอบวิ่งเล่น ชอบอยู่ตรงเนี้ยมันหอมอะ
Look, don't pass the
ดอกไม้เยอะ นางชอบค่ะ ชอบหอม หอมดูว่าดอกไหนหอม ดอกไม้ค่ะ นั่นนะชอบดมดอกไม้ เดินไปนี่เราก็จะทะลุถึงวูเวิร์ด เอ่อ บิ๊กดับเบิลยู ได้ค่ะ ทางนี้ ทางขึ้นโรงแรมค่ะ ทางนี้ เขียนบอกว่าทางนี้ไปไหนนะคะ ดอกไม้สวยค่ะ ลมแรงค่ะ ทำให้ไม่ร้อนเลย สัญญาวิ่งไล่จับกับพ่อ วิ่งแบบไม่ให้พ่อจับ ชอบไหมชอบสีม่วงไหมลูก The purple one ฮะ เพื่อนน่ะ เพื่อนล้อพ่อเพื่อนให้พ่อเพื่อนไล่จับนะ ให้พ่อวิ่งจับ <laughs>
Hi guys.
เฮียอ่ะ มา
Hi guys.
หืม
Hi guys. Do you hear me?
Yes.
It's me, Sonya.
<laughs> Yes.
Look at my dress. Ooh.
Oh, what about your dress?
My dress looks like a princess.
Oh, your day, your dress look like a princess.
Yeah. Show me. I will do my dance. Watch my dance.
Oh, what's your dance? เขาบอกว่าเขาจะโชว์ เขาจะเต้นให้เต้นโชว์ให้ดู เต้นเต้นโชว์เหรอลูกอะไรแล้ว one two three
Ta-da!
ทาดา เต้นจบแล้ว
Baby, baby, I ask you something.
ไม้สวยค่ะเอาลูกอย่าดึงแม่สิลูกอะ ดอกเล็กๆสวย มากเลยค่ะเนี่ย
Be careful, mind your step.
ดอกไม้สวยงามค่ะ ลมเย็นสบายค่ะ นี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นได้ค่ะเนี่ย ดินตามบันไดเนี่ย
A corn. Uh,
เขาบอกว่าคาทูมบาอากาศดีตลอดปีนี่จริงนะคะ ตอนนี้เย็นมากค่ะ ขนาด สามสิบหก องศาหรือว่า สามสิบแปด องศานี่แหละค่ะ
That's my flowers. Where?
ดอกไม้เล็กๆ มีแต่ดอกสวยๆค่ะ ค่ะ ถนนเขาสะอาดนะ ถึงแม้จะเป็นซอยเล็กๆ ซอยตรอกซอกซอยอย่างเงี้ย ก็สะอาดค่ะ น่ารักมากนะคะ มีอยู่ทุกที่เลย เป็นดอก เป็นดอกที่ขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย นี่ค่ะ เขาจะขึ้นตามข้างบ้านที่มีแบบ ขึ้นตามข้างบ้านที่มีแบบว่าดินน้อยๆ เขาก็ขึ้นได้ค่ะ
Ooh, so many.
นั่นน่ะ ตามบันได ตาม ตามแบบถนนที่มีแบบดินนิดเดียวอะ สัญญาชอบค่ะ นางชอบดอกไม้
Honey, why,
นางเห็นผึ้ง
wanna eat bunny? I always don't like
นางเห็นผึ้งมากินเกสรมา
Mom,
มาหาน้ำหวาน
we eat fruit.
Yes.
Look at this. I was now. A bee like flowers. I don't like a bee.
สัญญากลัวผึ้ง ผึ้งน้อย ทำไมไม่ชอบผึ้งอะลูก นางบอกว่า I don't like the bee นางกลัว หาป๊าป๊าลูกวี ไปรถลูก เราเดินต่อไปรถลูก เราจะพาสัญญาไปเล่นที่ playground นะคะวันนี้ ใกล้ๆกับน้ำตกที่ Blue Mountain นี่แหละค่ะ ภาพภาพเขียนฝาผนังค่ะ สวยดีค่ะ What is that, Sonya? On the wall?
Graffiti?
Yeah.
Yeah.
นี่รูปนก นกแก้ว สรุปเราจะไม่ไป playground นะคะ เราจะไปที่น้ำตกแทนนะคะ ตามไปดูกันนะคะว่าน้ำตกหน้าแล้งจะเป็นยังไง น้ำจะเยอะจะสวยงามแค่ไหนนะคะ รอติดตามคลิปหน้าเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี มีชัย มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ เจอกันค่ะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ